โอ้ยคุณผู้ชมไม่อยากจะบ่นเลยอะทำไมตอนนี้แดดนี่มันแรงแรงแสงแดดนี่แผดเผาผิวของเราเสียผิวของเราพังได้หมดเลยนะฮะบ่นไปก็เท่านั้นแต่ตอนนี้จะไม่บ่นอีกต่อไปแล้วเพราะว่าเรามีอะไรดีๆที่แสงแดดเนี่ยไม่สามารถที่จะแผดเผาเราได้เรามีเคล็ดลับดีๆนะฮะจากผู้หญิงคนนี้มีดีทุกอย่างเลยนะฮะน้องมินนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แดดทำอะไรเธอไม่ได้เลยนะดูสิขาวเด้งมากเลย
ทำไม่ได้ทำไม่ได้จริงไม่ได้เกิดมาขาวอย่างนี้
เออ
นะคะ แต่ว่าหลาย ๆ คนถาม เฮ้ยไปทำอะไรมาทำอะไรมาบอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
สรุปแล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูมาเป็นคนดำแต่ว่าณตอนนี้หนูเป็นคนขาวแล้ว
เป็นคนดำ เป็นคนดำ ได้ยังไงใช่ไหมคะ
มันได้ยังไง
เนื่องจากว่าหลาย ๆ คนก็ต้องบอกว่าตัวเองมีของดีคือกลูต้าหรือสารสกัดที่ทำให้ขาวได้ แต่ร่างกายคนเราเนี่ยไอต่อมกลูต้าเนี่ยมันจะไม่ทำงานละตอนอายุ ยี่สิบ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคนเราจะขาวได้เนี่ยกลูต้าต่อมกลูต้ากับตับเนี่ยมันมาด้วยกัน เราจะต้องดีท็อกตับก่อน
อืม
แล้วทำให้ตับแข็งแรงก่อนไม่ใช่ไปกินแต่กลูต้าอย่างเดียว มิ้นก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ Timeless V Original ค่ะ
อ่าผลิตภัณฑ์นี้
ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยให้ความใส่ใจและตรงจุดไม่ใช่กินแต่กลูต้า กินไปหยุดกินก็ดำแต่
อืม
Timeless V เนี่ยกินไปแล้วหยุดกินไม่ดำ
ทานยังไงทานวันละเม็ด
เพราะฉะนั้น วันละหนึ่งเม็ดตอนเช้าหรือวันละสองเม็ดก็ได้ถ้ารีบแค่นั้นเองจบเลย
ก็ได้ รับประกันความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
มีอย.รับรองค่ะและสารสกัดใช
อย. รับรองนะคุณผู้ชม่สำคัญมากเห็นไหมอย.รับรองแล้วนะครับ
ใช่นี่อย. รับรองราคาที่มาที่ไปบริษัทบริษัทที่จัดจัดจำหน่ายและสารสกัดทั้งหมดเราใส่เต็มที่และเป็นสารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นทุกตัวตรงจุดไปที่กระบวนการของตับก่อนไปกระตุ้นกลูต้าและไปยับยั้งเม็ดสีเพิ่มความเต่งตึงให้กับร่างกายได้ครบภายในเจ็ดวันค่ะ
แล้วยังไงครับสำหรับวันนี้พิเศษเลยสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเอกกี้เมาส์ของเรา
เออ จ๋า หนึ่งกล่องนะคะ สามพัน บาท ถามว่าเราแพงกว่าท้องตลาดไหมยอมรับว่าแพง
อืม
แต่เรายอมรับว่าถ้าเจ็ดวันไม่เห็นผลยินดีคืนเงินหยุดกินก็ไม่ดำนะคะอันนี้เรารับประกันนะคะ
อืม ครับ
แต่วันนี้เราลดให้เหลือ สองพันห้าร้อย บาท พิเศษสุดใครโทรมาที่ ศูนย์สอง นะคะ สามศูนย์ห้า หกเก้าเก้าสอง ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า หกเก้าเก้าสอง พี่เอกกี้ขอมา
อืม
สองพันห้าร้อย บาทไม่พอวันนี้ ยี่สิบเก้า สายโทรเข้ามาด่วนตอนนี้มิ้นแถมฟรีให้ไปเลยอีกหนึ่งกล่องฟรีค่ะ
สองกล่องในราคาสองพันห้าร้อยบาทซึ่งปกติกล่องเดียวก็
สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
สามพัน แล้ว
คู่นี้ หกพัน ค่ะ
โอ้ตายตาย
เพื่อรายการพี่เอกกี้ให้เฉพาะ ยี่สิบเก้า สายแรกโทรเข้ามานะคะ สองกล่อง สองพันห้าร้อย ศูนย์สอง สามศูนย์ห้า หกเก้าเก้าสอง เจ็ดวันไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน
ยี่สิบเก้า สายแรกเท่านั้นนะครับใครโทรมาสายที่สามสิบนะฮะก็ซื้อปกติ
ค่ะ
สามพัน
หนึ่งกล่องสามพัน บาทใช่
ใช่ กล่องหนึ่งนี่ทานได้กี่เดือนยังไง
หนึ่งกล่องมี สามสิบ แท็บเล็ตค่ะ ไม่เป็นแคปซูล แตะลิ้นปุ๊บทำงานเลยทันทีใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็มินให้เป็นคอร์สไปแล้วนะคะ เป็นคอร์สสองกล่องคือถ้าคอร์สสองกล่องปุ๊บเนี่ยเห็นผลเลย
โอเค
จะไม่จะหยุดทานไปเลยก็ได้ ซื้อสองกล่องปุ๊บหยุดทานไปเลยก็ได้
ได้
คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วคุณพอใจแล้ว แต่ถ้าอยากขาวอีก
อืม
อยากขาวเพิ่มอีก อยากที่จะกระจ่างใสอีก อยากจะสีผิวเหมือนมิ้นเลยเนี่ย ก็ต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าสองกล่องจริงๆแล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ต้องกินก็ได้
อืม
หยุดกินก็ไม่ดำเพราะฉะนั้น
อ๋อสองกล่องเพราะนั้นสองกล่องอยู่
ใช่ สองกล่องอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกินอีกก็ได้
ในราคานี้เนาะ
แต่หลายๆคนชอบไงก็ซื้อต่อไม่เป็นไรแต่ขอให้ซื้อให้ทันโปรโมชั่นนะคะสองกล่อง สองพันห้าร้อย บาท ย้ำเบอร์นิดนึงนะคะ ศูนย์สอง สามศู ศูนย์ ห้า หก เก้า เก้า สองค่ะ
ครับผมนะฮะนี่คือเคล็ดลับสำหรับหลายๆคนที่อยากจะผิวขาวกระจ่างใสและสุขภาพดีนะฮะแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยปลอดภัยแน่นอน
จ้ะ ใช่ ไม่ต้องกินเป็นกำนะวิตามินนะ
เออไม่ต้องนะเออ
ติดคอพอดี
<laughs> เมานะ
ติดคอ
เอาวันนี้ขอบคุณมินนี่ด้วยนะคร
ขอบพระคุณค่ะพี่เอักกี้ค่ะ
บ ยี่สิบเก้าสายนะจ๊ะเร็วๆ เอาละครับมาถึงช่วงเก๋แซ่บเวอร์วันนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมเนี่ยบุกมาถึงสยามเซ็นเตอร์นะฮะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะฮะเรียกว่าตั้งแต่สมัยโอ้โห จนถึงสมัยนี้ก็ยังเป็นแหล่งที่อินเทรนด์ทุกคนต้องมานะฮะตอนนี้อยู่กับคุณเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเปิ้ลแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ชื่อเปิ้ลนะคะ เป็นประชาสัมพันธ์ดูเอ่อสยามเซ็นเตอร์ค่ะ
นี่นะฮะต้องบอกว่าสยามเซ็นเตอร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยปิดเพื่อ renovate
ใช
ใช่ไหมฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหเผลอแป๊บเดียว
่
renovate แล้วก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ใช่ค่ะ ก็เราปิดไปประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนนะครับแต่บอกเก่งมากเลยนะมาถึงทุกอย่างดูเปลี่ยนไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนใหม่ คอนเซปต์ใหม่ก็จะเป็นแบบเอ่อได้ inspiration มาจากโซโหที่นิวยอร์กอะค่ะ
ครับผม
มันก็จะเป็นแบบ industrial design แต่ละชั้นก็จะมีเอ่อดิบๆ
อืม
แต่ว่าเราอะ renovate ภายใต้โครงสร้างเดิม ก็
อ๋อคือโครงสร้างโครงสร้างเดิมอาจจะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแต่เห็นบันไดเลื่อนมีถูกอยู่ทางด้านด้านหน้า
มัน ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เพิ่มแบบทางทางเข้าออกให้มากขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาช้อปปิ้งได้อย่างแบบ
ใช่ แล้วเดินได้ทั่วถึง
สะดวกใช่ค่ะ
นะฮะเห็นตอนนี้เนี่ยคือมีแบ่งโซนต่างๆอย่างชัดเจนด้วยในแต่ละชั้นเนอะ
อืม ใช่ ค่ะก็สำหรับชั้นหนึ่งอะค่ะก็จะเป็นในส่วนของ Interbrand
ครับอ๋ออินเตอร์แบน
ค่ะชั้นสองก็จะเป็นในส่วนของรองเท้ากระเป๋าอะไรเงี้ย accessory ก็ยังเป็น Interbrand อยู่ส่วนชั้นสามเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์ของเราก็คือจะเป็นไทยดีไซเนอร์เพราะว่าสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นแหล่งรวมของไทยดีไซเนอร์ที่เยอะที่สุด
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค ใช่แล้วขอบอกว่าชั้นสามเนี่ยน่าจะเป็น เหมือนเป็นเป็น signature นะหลายๆอย่างเลยเพราะว่าพี่เอกกี้มาเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่แล้ว
ชั้นสามเป็นหลักเลยนะเพราะว่าไทยดีไซเนอร์เนี่ยนะฮะโอ้ยรู้จักกันลดเยอะ
อืม ได้ของเขาก็จะเก๋แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่นค่ะเพราะว่า
<laughs> นี่
คอนเซปต์ใหม่ของเราเนี่ยเราก็จะให้ร้านค้าเนี่ยแต่ละร้านแต่ละแบรนด์เนี่ยช่วยกัน renovate ร้านตัวเองด้วยทุกร้านก็จะมีคอนเซปต์การตกแต่งที่แบบเก๋แล้วก็เอ่อ
ใช่
ดีไซน์ไม่เหมือนที่อื่น
ขอบอกว่าร้านนี้ Tube Gallery นี่นี่เป็นลูกค้าอยู่เลย
สวยมาก
และเดี๋ยวร้านนี้สวยมาก
ใช
คือ renovate ใหม่นะฮะ
่ ใช่
ฮัลโหล <laughs> ตัวเอง เอามาโผล่กล้องหน่อยสิอ่านี่นะร้านนี้เนี่ยเอกกี้ชอบมากเสื้อผ้าสวยเสื้อผ้าเปรี้ยวถูกใจเรามาก
อืม ใช่แล้วก็ดีไซเนอร์นะคะก็ยังได้รับรางวัลออกแบบ ผลงานเป็นเหมือนเอ่อ
นี่ไงรางวัลเนี่ยอ่า
ใช่ เป็นเนี่ยค่ะ The Best Costume Award จากที่สิงคโปร์เพราะว่าเขาไปทำ costume ให้กับละครเวทีที่นู่นด้วยอืม
อืม ร้านนี้มาเลยนะขอบอกว่าเอ่อเจ้าของร้านน่ารักมากนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูเสื้อนะชอบนะฮะเวลาเสื้อใช้ขึ้นเวทีบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะหลายๆร้านจริงๆแล้วไทยดีไซเนอร์ก็มีหลายๆร้านนะมีทั้งเดี๋ยวจะพาไปดูร้านประจำด้วย
ค่ะ ได้ อืม ค่ะ
ดีไหมฮะ
เอ่อ Friday ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด November เออเขาเปลี่ยนชื่อหลายชื่อ
ใช่
อ่ะมาถึงร้านที่เป็นร้านโปรดของผมเลยนี่
ค่ะ
renovate ใหม่ใหญ่ยักษ์อลังการขึ้นนะฮะแต่ก่อนอยู่ประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรนะ
<chuckles> ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้น
แต่ว่า ตอนนี้เป็นแบบโอ้โหแปดสิบขึ้นเลย
ค่ะ
นะฮะสวัสดีครับ
เขามาชมกัน
นี่นี่ไง นี่ไงนี่ไงขอเข้าไปชมหน่อยนะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยฉันหมดตังค์ไปกับร้านนี้บ่อยมาก <laughs>
เสื้อผ้าก็จะดีไซน์เก๋ๆอะค่ะก็จะไม่เหมือนที่อื่น
จริง เหมาะกับพี่มากเลยอ่ะ
ใช่
ตายแล้วฉันฉันใส่เดินเล่นแล้วแกมาคืนดีกว่าเนาะดีมะ
ดี ลองได้ไม่เป็นไร
<laughs> เธอเธอขอลองหน่อยนะอืม
สวยค่ะ
สวยมากเลยตัวเนี้ยตรงนี้นะอืมราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าพัน
อืม
ถ้าถ้าเป็นสูทนะแต่เป็นเสื้อเชิ้ตนี่ก็ประมาณ
ใช่
หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย
ได้
แล้วแต่ว่า
อืม
ปักยงปักยาแต่ว่ามาคุยได้เจ้าของร้านลดตลอดเลย
ใช่
<laughs> ลดให้เป็นเรียกว่าส่วนตัวเจอกันนะไปแล้วนะ ใส่ไปก่อนนะเออใส่เดินไปก่อนนะอืมเดี๋ยวเอามาคืนนะ
สวยสวย
ได้ไหมใส่เดิน <laughs> อยู่ดีๆก็ได้เสื้อว่ะ <laughs> อ่ะคือซึ่งตอนนี้ก็จะมีหลายแบรนด์อย่างอย่างนี้มีแบรนด์นี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็น Wolf Cry ค่ะ ก็จะเป็นแบบดีไซน์ เสื้อก็จะเป็นดีไซน์มีลวดลาย ร้านเขาจะตกแต่งแบบเก๋ๆหน่อย
ชอบเนอะเวลาที่แบบว่าเขามาเสนอแปลนของร้านแต่ละร้านก่อนก่อนที่จะ
ค่ะ
renovate นี่เขาได้มีการให้เราไม่ได้ proof แปลนก่อนถูกไหมฮะ
เราก็จะบอก เอ่อ ทางแต่ละแบรนด์ว่าเขาจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ renovate ตัวเองด้วยฉะนั้นว่าคอนเซปต์เราในเมื่อมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนแล้ว
อืมอืม
เขาก็จะต้องมีดีไซน์ทุกร้านก็อย่างเป็นไทยดีไซเนอร์เขาก็จัดเต็ม
เออ
จัดเต็มแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
จะเต็มให้มากเลยอ่ะเนาะ
ถ้าเกิดว่าร้านไหนไม่ทำอะไรนี่คือแบบว่าอาจจะแบบเฮ้ย
ต้องโดนประนามนะ
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดูทุกร้านสิ
ร้านก็จะธรรมดาไปเลย
ไม่แล้วแบบสไตล์ของร้านอยู่เนี้ย
ค่ะ
อย่างร้านอาหารที่เราเห็นเนี้ยคือไม่ไม่ได้ปิดนะคุณเปิดโล่งเลยถูกป่ะเพราะอะไรคอนเซ็ปต์
อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็คอนเซปต์ คอนเซปต์ใหม่ของเราอะค่ะพี่
อืม
ก็คือว่าสำหรับร้านค้าแต่ละร้านอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะต้อง renovate ใหม่ แล้วก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากคนอื่น
ครับ
เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังแล้วก็คืออย่างแบรนด์ที่ ที่เป็น inter brand เขาก็ต้องตกแต่งหน้าร้านที่เนี่ยให้ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
ถ้าเราไปทุกที่สมมุติว่าเป็นพิซซ่าคอมพานีจะหน้าตาเหมือนกันหมด แต่ที่นี่เนี่ยร้านการตกแต่งก็จะไม่เหมือนที่อื่นเลย
อืม โอ้โหเออดีตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเป็นการดึงให้คนเข้ามาและที่สำคัญอย่างข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่าเหมือนมีเป็นเป็น
อืมใช่ ค่ะ
art อะหลายๆอย่างที่ให้ให้เราได้มาถ่ายรูป
ใช่ ใช่ค่ะ
จุดต่างๆเนี่ยจัดเป็นโซน art ต่างๆมากมายนะ
ใช่ค่ะเราจะมีพื้นที่ที่เราเรียกว่า อ่า Idea Avenue ค่ะ เราให้ต้องการให้ลูกค้าที่มาเนี่ย
อ๋อ
มาได้ไอเดียจากฝั่ง center ด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีพื้นที่ที่จัด Exhibition ต่างๆ Art Exhibition เอ่อ
อืม
Fashion Exhibition ให้กับทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยไม่ได้แค่มาช้อปปิ้งอย่างเดียว แต่ก็ได้ Inspiration หรือมีไอเดียอะไรดีๆกลับไปค่ะ
อื มชอบมากเลยอ่ะแล้วข้างบนชั้นบนชั้นสี่ใช่ไหมครับก็จะเป็นในโซนอาหารซึ่งมีหลากหลายเชื้อชาติเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เยอะมากแล้วอาหารอร่อยนั้นเลยนะเธอ
เยอะมาก อร่อยทุกร้าน
นี่เดี๋ยวเอาร้านมาลงนี่ดังๆนั้นเลยนะไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นออเดร
อืม ออเร
นะละ
มีคาเฟ่มามาเลด
เออเมื่อกี้นี้ที่เรา
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้ไปทานกันในเทปต่อๆไป
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็มีหลายๆร้านมีร้านไก่ชื่ออะไรนะบอล
ค่ะ บอนชอง้
โอ ย
อันนี้เป็นไก่เกาหลีอร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
แล้วก็มีพวกชาบูต่างๆ
ใช่มีส้มตำนัวก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ใช่แล้วนะฮะต้องเรียกว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณเปิ้ลมากเลยนะฮะที่สละเวลามาแนะนำให้พวกเราเนี่ยนี่ใครที่ยังไม่มาสยามเซ็นเตอร์นะฮะช่วงที่
ได้ค่ะยินดีค่ะ
renovate เสร็จแล้วเนี่ยเชิญนะจ๊ะ
เคยมา
นี่วันแรกๆเสร็จฉันมาเลยจ้า <laughs> ไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้เราต้อง in trend ตลอดเลยนะต้องรีบมากันนะมาแล้วก็มาอุดหนุนของอของไทยเรานะหรือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากให้มานะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาช้อปปิ้งแล้วก็มีไอเดียดีกลับไปค่ะ
ใช่นะเชื่อว่าน่าจะมีการแบบปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะในส่วนของโซน art นะให้เราได้ถ่ายรูปกันเรื่อยๆนะ
ใช่ใช่ใช่แน่นอน
โอเคเยี่ยมมากวันนี้ขอบคุณเปิ้ลนะคร
ขอบคุณค่ะ
ับเดี๋ยวพี่เอกกี้เดินไปมานะขอจบก่อนนะ
ได้ บ๊ายบาย
เลิศมากแต่งสวยมากเลยอะ เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราได้มาเก๋แซ่บเวอร์ที่สยามเซ็นเตอร์นะฮะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง in trend นะฮะของคนทุกเพศทุกวัยจริงๆนะฮะตั้งแต่สมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยโอ้โหสยามเซ็นเตอร์นี่เรียกว่าทุกๆคนต้องมานะฮะและมาถึงรุ่นเรารุ่นหลานเนี่ยนะฮะโอ้โหตอนนี้ renovate ใหม่แล้วนะสวยงามนะฮะแบ่งเป็นโซนอย่างชัดเจนด้วยนะครับอย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะฮะเอาเฉพาะคนที่พอไหวในการช้อปปิ้งนะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเอกกี้เมาส์เราพบกันได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงนะครับ rerun วันเสาร์สี่โมงและคืนวันอาทิตย์ห้าทุ่มนะครับใครอยากจะให้เราไปเมาส์มอยกับแขกคนไหนอย่างไรเข้าไปที่ Facebook ของเอกกี้เมาส์ได้นะครับขึ้นให้หน้าจอตรงนี้แล้ว Twitter Instagram ได้หมดเลยนะฮะขึ้นให้หน้าจอเช่นเดียวกันจะ follow กันก็ได้นะจ๊ะอ่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ทั้งคู่รู้สึกต่อกันยังไงอะ แต่เราเข้าใจนะความรู้สึกเนอะคนที่คาดหวังจะต้องไปไหว้พระด้วยกันน่ะ
ไม่ใช่ พี่เอ๊เข้าไปคุยธรรมดาแต่เนสก็ง้อเองไง
เออ เอ
เออ
อเอาละวะ
เอาล่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อน
นั่นซ้อมเพลงอยู่ อยู่คนเดียว เขาก็เดินมาให้ง้อจัง
ใครอ่ะ